ค่ะกลับมาติดตามกันต่อนะคะกับรายละเอียดข่าวต่างๆที่ได้เกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่บรรยากาศของการแข่งขันต้องเรียกแข่งขันแหละนะคะก็คือ
ครับ อืม ครับ
LOMA Run on the Beach สองพันยี่สิบสาม นะคะซึ่งปีนี้นะคะก็มีบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยนะคะไปกันที่หาดดงตาลจอมเทียนนะคะซึ่งใช้เป็นสถานที่ในการจัดแข่งขันโลมารันในปีนี้นะคะ
ครับ และ ปีนี้แตกต่างจากเมื่อปีที่แล้วนะครับนะฮะ
ยังไงคะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยในช่วงของการแข่งขันเนี่ยฝนตก แต่ว่าปีนี้ฝนไม่ตกนะครับ มาตกเอาช่วงกลางวันนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ต่างกันตรงนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ต่างกันตรงนี้ครับ
โอ้โหเพชรเพชรจะลุ้นมากๆเลยนะคะ
แตกต่างตรงนี้
ฝนจะตกไหมฝนจะตกไหมนะคะ
<laughs> เออ
เพราะว่ามีโอกาสได้ไปเป็นพิธีกรงานเปิดวันนี้เหมือนกันนะคะ
ครับ อ๋อเหรออา ๆๆครับ
ก็ในครั้งนี้นะก็มีคนที่มาร่วมแข่งขันเนี่ย มีระยะของการแข่งขันเนี่ยอยู่สามระยะใช่ไหมห้ากิโลเมตร
อืม ครับ อาครับผม อะฮะ
สิบกิโลเมตรแล้วก็ฮาฟมาราธอน
ครับ
ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรใช่แล้วค่ะ
ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร ครับ
สำหรับระยะ ห้า กิโลเมตรเนี่ยก็มีนักแข่งขันเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม
สิบ กิโลเมตรเยอะสุด เจ็ดร้อย คนนะคะ ที่เหลือก็อย่างละ
อ๋อ
สี่ร้อย นะคะ
ครับๆอืมอือ
ก็รวมๆแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่พันหกร้อย เกือบสองพันว่างั้นเถอะ
ๆ ๆเออครับ
เพราะว่ายังมีคนที่เขาเป็น ครอบครัวผู้ติดตามมาร่วมงานอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
อืม ครับ ครับ
และที่สำคัญงานนี้ระดับมือพระกาฬของแต่แต่ละท้องที่นะคะเขามารวมตัวกันกันเยอะ
อะฮะ
พี่เห็นเสื้อสีชมพูไหม
ครับ
น่ะมือหนึ่ง
อ๋อ เหรอ
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
อ๋อว้าว
<laughs> ใช่แล้วที่หนึ่งของรายการยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
ครับๆดูหุ่นดูหุ่นก็น่าจะอย่างงั้นนะเออ
เป็นทหารเรือค่ะโอ้
ครับอ๋อครับๆอืม
นะคะ อ่ะช่วงเช้ามืดเลยนะคะก็มีการปล่อยตัวกันนะคะ
ครับ
นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาค่ะ ก็เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเดินวิ่งการกุศล LOMA Run on the Beach สองพันยี่สิบสาม พร้อมด้วยนายทรงวุฒิเจริญจิต ผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาเมืองพัทยานางสาวพรรณิภามั่งมีผล คณะทำงานนายกเมืองพัทยา พันตำรวจโทอรุษสภานนท์สารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยานางสาวไพรชิตเจตภัยเจ้าของลิขสิทธิ์ LOMA Run on the Beach นะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีคุณรัชดาชมจินดา ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของมูลนิธิ เอช เอช เอ็น เพื่อเด็กไทยซึ่งเป็นผู้จัดงานในครั้งนี้นะคะ
อืม ครับ
รวมไปถึงทีมงานของมูลนิธิ เอช เอช เอ็น เพื่อเด็กไทยด้วย เป็นสักขีพยานในการปล่อยตัวนักกีฬา ซึ่งตบเท้าเข้าชิงชัยกันมากมาย ภายในงานมีของแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็กิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดงาน เก้า ปีติดนะคะ
ครับๆอืม
จัดมาเก้า ปีติดแล้วค่ะด้วยการร่วมมือกันนะคะของ LOMA Run Organizer กับมูลนิธิ เอช เอช เอ็น เพื่อเด็กไทย รวมไปถึงเมืองพัทยาด้วยค่ะ ก็หวังที่จะส่งเสริมกระตุ้นการท่องเที่ยวในรูปรูปแบบของการกีฬา ก็คือเมืองกีฬา พัทยาเป็นเมืองกีฬาถูกไหมเป็น Sport City Sport Tourism ด้วย
อืม ครับ ถูกต้อง
ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะสำหรับงานนี้เห็นไหมคะ เจ้าหน้าที่ดูแลด้านความปลอดภัยเยอะแยะมากมายต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
สำหรับเมืองพัทยามูลนิธิสว่างบริบูรณ์
อืม
ทาง medical team ต่างๆนะคะอาสาสมัครจิตอาสาโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาคือส่งทีมแล้วมี
อืม
nurse bike จากโรงพยาบาลสิริกิติ์มาด้วยนะ
โอ้ ครับ
คือต้องวิ่งประกบอะปั่นจักรยานประกบนักวิ่งไอ้ช่วงที่มันที่แบบจักรยานปั่นได้เขาก็ปั่น
เออๆๆครับๆอืม ๆ ๆ ครับ
ช่วงไหนที่จักรยานปั่นไม่ได้เพราะมันต้องวิ่งลงหาด
เออ
ถ้าใครไม่ได้วิ่งบนชายหาดเนี่ยคือผิดกติกานะ
คือทุก
จะไม่ได้นับคะแนนนะ
ทุกระยะต้องลงหาด
ถูกต้อง
ช่วงหนึ่งนะครับนะครับก่อนที่จะเข้าเส้นชัย
ถูกต้องถูกต้อง ไม่ใช่ช่วงธรรมดาด้วยนะอย่างยี่สิบเอ็ดกิโลเจอไปหกกิโลอ่ะ
<chuckles> ช่วงยาว ๆ ช่วงยาว ๆ ใช่ไหมเออ
เจอไปหกกิโลบอกโอ้โหนักวิ่งบอกว่าทรหดมากๆเลยนะคะ
ๆ ๆ ๆ <chuckles> ครับ ๆ
ก็สามระยะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็มีฮาฟมาราธอนยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
อืม ครับ
มีมินิมาราธอนสิบกิโลเมตรแล้วก็มี fun run ใช่ไหมคะห้ากิโลเมตรคนที่สนใจเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยพันกว่าคนเลยทีเดียวนะคะ
อืม ครับ
สำหรับผลการแข่งขันเอาแบบ top form เลยละกันยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรละกันนะคะ
อืมๆ ครับ
Overall ชาย
เออ
จ่าเอกนนทนิตพยุงเกษมจากทีมเดอะวาไรตี้พัทยาค่ะ
ครับ
นะแล้วก็มีคุณจีรศักดิ์กิติยะภรคุณนะคะแล้วก็ที่สามมิสเตอร์เมลิสแม็กนะคะนี่คือสามคนมีต่างชาติคนหนึ่ง
อืม อา ครับ
ส่วนผู้หญิงค่ะยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรฮาฟมาราธอนที่หนึ่งคือคุณสุพรรษาผลไม้ที่สองคุณเขมนิจเผือดผ่อง
อืม
แล้วก็ที่สามคุณพวงเพชรตรีเนตรค่ะทุกรางวัลได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศแล้วก็สำหรับในแต่ละรุ่นอายุก็ยังมีโล่รางวัลมอบให้กับทุกประเภทด้วยนะคะ
อื ม ครับ อืม ครับ ๆอืม ครับ
ก็เรียกว่างานนี้แช่มชื่นหัวใจกันเลยทีเดียวค่ะเพราะนักวิ่งทุกคนนะคะมาสนุกสนานกันอย่างเต็มที่
อืม ครับ
ถึงแม้ว่าจะต้องมีการปิดการจราจรก็ไม่ได้ประสบปัญหาอะไรเพราะว่ามันเป็นช่วงเช้ามืด
อา ใช่วิ่งตั้งแต่กี่โมงนะ
นะคะ
ตี ห้า ใช่ไหม?
ปล่อยคนเอ่อยี่สิบเอ็ดกิโลตอนตีห้า
ตอนตี ห้า
พอตีห้าครึ่งปล่อยสิบกิโลตีห้าสี่สิบห้าปล่อยห้ากิโล
เออ อื
แล้วก็ทุกอย่างก็
ม ครับ
เป็นไปตามระบบนะคะที่หมุนไป
ครับๆอืม
เชื่อไหมว่าเด็กๆเนี่ย
เออ
มีอายุแบบห้าหกขวบลงแข่งขัน
อ๋อ เหรอ?
แล้ววิ่งเข้าแล้วเข้ามานี่แบบแก้มแดงแป๊ดเลยพี่ป๋อมคือแบบว่าน้องเขาเก่งมากคือเก่งอะไรขนาดนี้อ่ะ
<laughs> โอ้ เออๆๆ ครับ
วิ่งบนทรายมันยากมากเลยนะพี่ป๋อมบางคนต้องถอดรองเท้าพอวิ่งทรายเท่านั้นนะถอดรองเท้าจ้ะเพราะว่าอะไรรองเท้ามันดูด
เออ ครับ เออ ไม่แล้วก็
เขาเรียกทรายมันดูดรองเท้า
ไม่ถ้าทรายมันเข้ารองเท้าเนี่ย
เข้ารองเท้า
ทำให้เท้าเจ็บได้นะครับนะครับเออครับๆใช่ครับๆ
ถูกต้องถูกต้องเขาก็เลยถอดรองเท้ากันหลายคนเห็นวิ่งเข้าเส้นชัยมาเนี่ย
ไม่มีรองเท้าใช่ไหม?
ไม่ หิ้วรองเท้าวิ่งเข้าเส้นชัย
<laughs> ครับๆอืม
ก็ขำดีน้องๆกลุ่มนี้นะคะก็ตื่นกันแต่เช้าเลยทีเดียว
ครับ
บางคนบอกไม่ยอมนอนตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ยอมนอน
อ๋อ เหรอ เออ ๆ ๆ เพราะว่าพี่ ๆ เขาทำเพื่อน้องเออ
ใช่ถูกต้องเพราะว่ารายได้เนี่ยนะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย
นะครับนะครับ อืม ครับ
ก็จะมอบให้กับทางมูลนิธิ
ครับ
เอช เอช เอ็น เพื่อเด็กไทยเพื่อการศึกษาแล้วก็ให้น้องๆทุกคนนะคะได้มี
อืม
อาหารดีๆรับประทานกันด้วยนะคะ
แล้วก็รวมถึงให้กับผู้ป่วยผู้ยากไร้ของโรงพยาบาลเมืองพัทยาด้วยนะครับนะฮะ
อืม ถูกต้องแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้กับรายการ
ค่ะ
LOMA Run on the Beach นะครับ
เนี่ยพี่เห็นน้องๆนี่ไหม
เออ
น่ารักไหมล่ะเออเขามาแบบแฟนซีเออ
ครับครับ อ๋อฮะเห็นมีมีแต่งแบบอ่าแฟนซีก็มีนะครับนะฮะเออครับครับ
นะคะ มีมีหลายคนมีหลายคนนะคะ ก็มีรางวัลแฟนซียอดเยี่ยมให้ไปด้วย
อา
สี่ห้ารางวัลนะคะ
ครับครับเออๆๆครับ
โอ้ยสนุกสนานมากงานนี้นะคะ
อืม
หลายๆคนก็บอกว่า โอ้โห ตื่นเช้ามาเพื่อการวิ่งให้น้อง
ครับอืมๆๆอาใช่ครับใช่ครับ
เหมือนเหมือนวิ่งเพื่อน้องเนาะ อืมค่ะ
แล้วก็บรรยากาศดีนะครับที่จอมเทียนนะวิ่งที่บริเวณจอมเทียนสายสองด้วยสายชายหาดด้วยนะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
อ่ารถก็วิ่งก็วิ่งไปเพราะว่ามีการกั้นบางส่วนนะครับให้กับนักวิ่งนะครับแล้วก็มีพี่ๆคอยอำนวยความสะดวกด้านของความปลอดภัยด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ สารวัตรจราจรมาเองเลยอ่ะอืมนะคะ
อาอ๋อใช่ครับใช่ครับนะฮะอ่าก็เมื่อสักครู่นี้เห็นอยู่นะครับนะฮะกับพันตำรวจโทอรุษภานนท์นะครับ
อืม ถูกต้องแล้วค่ะโอ้
อาครับ
งานนี้คนมาเพียบจริงๆเพราะว่าของกินก็ไม่น้อย
อาใช่ครับ
<laughs> ของกินเยอะจริงๆไม่ไม่วิ่งเสร็จแล้วค่อยมาหารับประทาน
<laughs> วิ่งไปกินไปเปล่า <laughs> อันนั้นอันนั้นคือพี่วิ่งไปกินไป <laughs> ใช่ๆๆเออครับๆอืม
จุกได้นะคะ มันจะจุกนะคะ ต้องวิ่งให้เสร็จก่อนแล้วมารับประทาน แล้วเขาก็ยังมีบ่อ บ่อน้ำเย็นนะพี่ให้มาแช่เท้ากัน
ครับ อ๋อใช่
พอวิ่งวิ่งมาเท้ามันร้อนนะพี่บวมชึ่งเลย
ถูกต้องครับๆอืมๆๆครับ
เขาก็มีบ่อน้ำเย็นให้มาแช่กันแบบผ่อนคลาย
อืม ครับ
นี่รู้สึกจะเป็นคุณเต๋าดากอนไฟว์นะคะ ก็มาลงแข่งขันด้วย
อ๋อครับ
คุณแซมเดอะสตาร์ก็มาด้วยคือมาแบบเออ
อ๋อเหรอโอ้โฮหลายคน
เราก็เห็นเออมีพวกศิลปินดาราเขาก็มาแข่งขันกันเยอะเหมือนกัน
อาๆๆๆครับๆครับ
นะคะ
อา
เอาละนี่ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะคะ นี่เขามีการ
อา
warm up ก่อนนะอันนี้
อ๋อก่อนก่อน
The Brick Fitness เขามานำ warm up
ก่อนสตาร์ตใช่ไหมอาครับผมครับผมครับ
ก่อนสตาร์ทต้อง warm up กันหน่อยนะคะ สนุกสนานกันค่ะ
อา